วันนี้เช้าวันจันทร์ค่ะ เป็นวันทำงานอาทิตย์แรกของใครหลาย ๆ คนนะคะ วันนี้แม่ก็ตื่นมาทำกับข้าวเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นแม่ก็จะมาหุงข้าวก่อนนะคะ ข้าวอันนี้เราไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ายายเตรียมมาให้จากบ้านค่ะส่วนมากข้าวจะไม่ได้ซื้อเลยค่ะ จะกินข้าวที่บ้านนะคะ อันนี้แม่ก็หุงข้าว หุงข้าวเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะไปทอดปลาให้ Chin-B ค่ะ ปลาอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะคะ ยายหมักมาให้จากบ้านนะคะ ก็คือเป็นปลาช่อนนะคะ ยายเตรียมมาให้หมักเรียบร้อยแค่นำมาทอดนะคะ เพราะว่า Chin-B ชอบทานปลาค่ะ คุณยายจะรู้ว่า Chin-B ชอบทานปลาก็เลยเอ่อเตรียมปลามาให้เอาไว้ทอดนะคะ อันนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้แม่ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเอ่อเมนูอาหารนะคะทำอาหารไม่ค่อยเก่งค่ะ ก็ได้แค่เมนูทอดเมนูผัดแค่นั้นเองค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมกไก่ค่ะ หมกไก่ใส่ไข่นะคะ ยายก็เตรียมมาให้อีกเหมือนเดิมค่ะ เราแค่เอามาเวฟนะคะ เอามาเวฟแล้วก็ทานได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกจากคุณย่านะคะ คุณย่าตำน้ำพริกมะขามผัดมาให้นะคะ เอามาให้เยอะมากเลยค่ะ ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ อันนี้คุณตั้มก็จะทานไข่ต้มผักแล้วก็น้ำพริกมะขามผัดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเตรียมข้าว ให้คุณตั้มนะคะ ไข่สองฟองค่ะ นะคะเขาบอกว่าขอไข่สองฟองแล้วก็น้ำพริกผัก หมกไก่แค่นั้นค่ะเมนูสำหรับคุณตั้มนะคะ เช้านี้ก็คือไม่ได้ซื้อกับข้าวเลยค่ะ เอามาจากบ้านหมด Chin-B ก็เตรียมทานข้าวนะคะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าให้ Chin-B เดี๋ยวเขาอาบน้ำเสร็จเขาจะมาแต่งตัวนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ พ่อลูกเรียบร้อยแล้วก็คือเตรียมตัวที่จะขึ้นรถแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ Chin-B เขาก็จะเตรียมที่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ตุ๊กตาคู่ใจเอาไว้นอนกอดตอนกลางวันนะคะ แล้วก็บ๊ายบายแม่ค่ะ วันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งนะคะป๊าป๊าไปส่งค่ะ